สวัสดีครับ อันนี้คือ ช่วงของนายโกไคเจอร์นะครับ ซึ่งทุกคนก็ บางคนก็เคยไม่รู้ บางคนก็เคยรู้ว่าโกไคเจอร์คืออะไร ซึ่งโกไคเจอร์ เป็นตัวที่พิเศษมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามี Ranger Key ทั้ง 34 ขบวนการนะครับ หนังสือเล่มนี้ผมได้มาจากโลตัสที่ประจวบนะครับ แม่ผมซื้อให้นะครับ หนังสือเล่มนี้คือฉบับรวบรวมข้อมูลของเซนชู สเปเชียลนะครับ ชื่ออ่านยากหน่อย <laughs> ความลับของโกไคเจอร์นะครับ หรือแซงการ์ดรวมเหล่าขุนพลนะครับ ก็จะมีหน้าพิเศษมาให้ด้วยนะครับ 160 บาทนะครับ ลองเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ อันนี้คือ หน้าแรกเลยนะครับ ซึ่งเขาจะมีบอกว่าความหมายของโกไคเจอร์คืออะไรนะครับ ซึ่ง ซุปเปอร์เซนไต ลำดับที่ 35 ได้เดินทางมาถึงโลกแล้วนะครับ บางคนเขาก็ยังนึกถึงยุคชินเคนเจอร์อยู่นะครับ แต่จริงๆตอนนี้คือยุคโกไคเจอร์แล้วนะครับ ลองมาดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้คือหน้าพิเศษนะครับ นี่ครับ มีตั้งแต่มาจิเรนเจอร์หรือรุ่นแรกๆเลยนะครับ มีทั้งเกคิเรนเจอร์ แล้วก็มีทั้ง ทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งบางคนก็ยังเห็นทำไมกาโอเรนเจอร์ ตัว yellow นะครับ ปกติมันจะไม่มีกระโปรง ซึ่งที่มันมีกระโปรงเพราะว่าเป็นตัวของ โกไค ซึ่งคือหมายความว่าเพราะว่าโก ไม่ใช่โก ซึ่งหมายถึงเก ไม่พูดผิดแล้ว ซึ่งหมายถึงกาโอ yellow นะครับทำไมถึงมันต้องมีกระโปรง เพราะว่ามันคือของโกไคเจอร์ ที่ แปลงร่างเป็นกาโอ yellow นะครับ มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือ Ranger Key ของทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Ranger Key แบบ ไม่ใช่ของโกไคเจอร์นะครับ เป็น Ranger Key ของ ทั้ง 35 ขบวนการนะครับ รวมทั้งโกไคเจอร์และ เรียกยังไง คือเป็นแบบของกุญแจ 15 ขบวนการนะครับ ที่มอบให้โกไคซิเวอร์นะครับ มาดูหน้านี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ 1นะครับ นักรบนะครับ คือขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ ก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปนะครับ มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ลุยแบบแสบจี๊ดซึ่งจะเป็นคำที่ โกไคเลสหรือมาวิลัสนะครับที่จะ พูดตลอดตอนเวลาลุยจริงๆนะครับนี่ก็จะมีสอนวิธีแปลงร่างแล้วก็จะมี โกไคเซนลูล่ากับ โมบาย เลนนะครับ หรือเลนเจอร์คีนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนเป็นกุญแจและเสียบอยู่ในโทรศัพท์ได้นะครับมาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือ โกไคเลสนะครับ ชื่อกัปตันมาวิลัสนะครับ ส่วนใครบางคนที่ได้ดูเป็นครั้งแรกก็จะเห็นนกแก้วอยู่ตัวหนึ่ง บางคนเขาก็จะงงว่าชื่ออะไรนะครับเขาชื่อ นาวีนะครับเป็นเพื่อนของ ขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์นะครับ มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือ โกไคกุญแจนะครับหรือ เรนเจอร์คีของโกไคเลสนะครับมาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือโกไคบูนะครับ ชื่อโจนะครับ ชื่อต่อไปชื่อกินเคซึ่งเขาจะไม่ได้เรียกนะครับทุกคนเขาจะเรียกโจนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบ โกไคบู ซึ่ง คนนี้ก็คือรุ่นพี่นะครับของโกไคบู ซึ่งตอนนี้กลายเป็นพวกแซงการ์ดก็กลายเป็นตัวนี้ไปแล้วซึ่งตอนนี้ โดน โกไคเจอร์จัดการจนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ครั้งแรกนะครับที่ 34 ขบวนการหรือ200 กว่าตัวได้มารวมตัวกันเพื่อจะปกป้องโลกนะครับ มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือโกไคเยลโล่นะครับหรือชื่อลูก้านะครับ ซึ่ง บางคนก็คิดว่าลูก้าอาจจะเป็นผู้หญิงที่ดุไปนิดหน่อยแต่ความจริงคือเขาก็รักเด็กอยู่นะครับ อันนี้คือตอนที่เป็นที่มาของ ลูก้านะครับ ส่วนอันนี้คือดาบของโกไคเจอร์ ซึ่งจะมีทั้งหมด5เล่มนะครับทุกคนครับ มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือโกไคกรีนนะครับ หรือฮาคาเซะนะครับ ซึ่ง เป็นคนที่ถึงจะ กระเซ่อเร่อไปหน่อยนะครับแต่เขาก็ เข้มแข็งเพื่อจะต่อสู้ปกป้องโลกไปนะครับ ส่วนอันนี้คือโกไคกันนะครับ มีทั้งหมด5ปืนเหมือนกันนะครับ หรือ5กระบอกนะครับ ดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือโกไคพิงครับหรือชื่อไอนะครับ เป็นเจ้าหญิงนะครับแต่โดนเจ้าพวกแสงการ์ดยึดครอง ก็เลยต้องมาปกป้องโลกนะครับ อันนี้ก็คือ โกไคพิงนะครับ มีเรนเจอร์คีย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือโกไคซิเวอร์นะครับหรือชื่อไกนะครับ ซึ่งอันนี้คืออาวุธของโกไคซิเวอร์นะครับ ซึ่ง ตอนนี้คือตอนที่โกไคซิเวอร์ได้ อยู่ในขบวนการโจรสลัดด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ โกไคเจอร์ทั้ง5ตัว เป็น ไม่ใช่ชาวโลกนะครับเป็นชาวอวกาศแต่ไกหรือโกไคซิเวอร์นะครับได้มาเจอโกไคเจอร์เข้า ก็เลยขอกลายเป็นโกไคซิเวอร์ไปนะครับ ซึ่งไกเขาเป็นมนุษย์นะครับ ไม่ใช่ชาวอวกาศ ดูหน้าต่อไปเลยครับ อันนี้เข้ามาอันนี้ก่อน คืออันนี้ก็คือโกไคซิเวอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ ของทั้ง15ตัวนะครับ หรือของตัวซิเวอร์กันทั้งนั้นนะครับ ได้รวม พลังและได้มอบพลังให้ก็เลยกลายเป็นโกไคซิเวอร์โก โหมดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คืออาวุธของโกไคซิเวอร์นะครับจัดการโดยรวดเร็วนะครับ รวดเร็วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ บางคนก็ได้เห็นอยู่ในเรื่องโกไคเจอร์ว่า มีเจ้าตัวแดงๆตัวนี้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาชื่ออากะเลสนะครับเป็นเพื่อนของมาวิรัต ซึ่งมาวิรัตก็เคยอยู่ในกลุ่มโจรสลัดของหัวหน้าหรืออากะเลสนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มโจรสลัดแดงนะครับแต่ตอนนี้ได้ถูกยุบไปแล้วนะครับ มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือโกไคแกเลียนบัตเตอร์นะครับคืออาวุธขั้นสุดท้ายนะครับที่สามารถยิงให้กระจุยไปเลยได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ถึงหน้าหุ่นยนต์แล้วนะครับอันนี้คือมาจิโกไคโอนะครับ ได้รับพลังมาจากมาจิเรนเจอร์นะครับ ส่วนอันนี้คือข้างล่างก็คือ กาโอโกไคโอนะครับได้รับพลังมาจากกาโอเรนเจอร์นะครับมาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือ ฮาริเคนโกไคโอนะครับได้รับพลังมาจากฮาริเคนเจอร์นะครับ เอาล่ะนะครับ ทุกคนคงรู้สึกถึงขบวนการโกไคเจอร์มา ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้อีกก็มาสามารถชม โกไคเจอร์นายได้นะครับ อันนี้คือภาคแรกนะครับทุกคนสามารถไปดูได้ภาค2นะครับสวัสดีครับ